หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย
เมื่อไหร่มันจะมาสักทีวะ
ได้แล้ว
เว้ย ไหนบอกให้เอาสุกๆไง นี่มันยังเหนียวเลยเนี่ย
อย่างนี้แหละอร่อย มันหนึบหนึบดี
ศูนย์สามสี่วสองขณะนี้รถผู้ต้องสงสัยได้เลี้ยวเข้าไปในบริเวณโรงแรมแจ๊สโฮเทลสี่แยกเหม่งจ่าย
รับทราบ เดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้
คุณสมหวังครับ เดี๋ยวคุณรอผมในรถนี้ก่อนนะครับ ผมจะออกไปโทรเช็คโต๊ะที่ผมจองไว้
ค่ะ
โอ้ย นั่นไง ไอ้ปลาหมึกมันเล่นงานกูแล้วไง ไหนบอกว่าสุกของมึงวะไอ้บ้าไอ้ ไอ้ไอ้
ของเราเนี่ย
คุณยอดชายคะ
ครับ
มองหาใครเหรอคะ
เปล่าครับ
แล้วร้านที่เราจะไปทานข้าวกันอยู่ที่ไหนล่ะคะ
ก็อยู่บนนี้แหละครับ ผมว่าเราขึ้นไปที่ห้องอาหารกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
เชิญฮะ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อ เดี๋ยวคุณสว่างนั่งรอผมตรงนี้ก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
โอ้ย ที่มันไปไหนของมันวะเนี่ย
คุณสว่างคุณจะไปไหนครับ
เออคือฉันจะมาบอกว่า รีบหน่อยก็ดีนะคะคือฉันเป็นห่วงที่บ้านนะคะ
ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปห้องอาหารกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
เชิญครับคุณสมหวัง
คุณยอดชายมองหาใครคะ คุณยอดชายคะเขาเรียกมันค่ะ ไปชั้นไหนดีอะคะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะครับ
เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังวันหลังนะคะแต่ตอนนี้หนีก่อนนะคะแล้วเราไปชั้นไหนดีอะคะ
ไปชั้นไหนดีอะครับ
โอ๊ยคุณยอดชายคุณไปกดมาแบบเนี้ยมันก็เจอทุกชั้นเลยสิคะ
คือ ผมขอโทษนะครับคือผมตื่นเต้นน่ะผมก็เลยทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
เฮ้ยคุณคุณยอดชายคะ
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้โอ้ย ไป
เออ ตกตกลงมันเป็นใครอะครับ
เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ เราออกชั้นนี้ดีกว่าค่ะ
มันไปไหนของมันวะ
จ้าแยกย้ายกันตามหา
ได้ค่ะ เร็วๆค่ะคุณยอดชาย เฮ้ยทางนี้ดีกว่าค่ะ ไม่ออกอะค่ะ ออกสิ ออก ออกสิ
คุณสมหวังครับเดี๋ยวผมช่วยเอง
ค่ะ
ไม่มาสักทีวะ
อะไรนะคะ
ผมผมบอกใหม่แล้วว่าทำไมประตูเปิดไม่ได้สักทีนะครับ
ก็นั่นน่ะสิคะ
ครับ คุณสว่างเดี๋ยวผมจัดการเอง
ค่ะ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้
คุณยอดชาย
โอ้ครับ
เจ็บตรงไหนคะ
โอ้ยเจ็บขาครับเจ็บขา
เฮ้ยตรงนี้เหรอคะ
ครับ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บมากเลยครับ มัน เฮ้ยระวัง
โถ่ย
คุณสมหวังคุณหนีไปก่อนไม่ต้องห่วงผม
นี่ นี่คุณจะไปช่วยมันทำไมเนี่ยเกือบจะจัดการไม่ได้อยู่แล้วเชียว
ช่วยบ้าอะไรล่ะแกเกิดที่ยิงพลาดโดนฉันอยู่แล้วนะถ้าโดนฉันทำไมทำไงฮะ ที่แกไม่ต้องพูดมากเลยนะรีบตามไปจัดการมันเลยไป